ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know Did you know
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
อยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งก่อนสิอยู่นิ่งอยู่นิ่งๆไง <laughs> โอเคหนึ่งสองกระชากมาแชะโอ้ย เดี๋ยวนี้สมัยนี้นะครับสมาร์ทโฟนทำได้ทุกอย่างครับแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายรูปนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับอาแชะของผมนี่คือ ผมสแกน QR code ซึ่งมีอยู่เยอะแยะไปหมดในหนังสือพิมพ์นิตยสาร แต่ว่า QR code เอาไว้ทำอะไรอ่ะ แล้วมันคืออะไร นั่นแหละสินะ
Did you know
QR code หรือชื่อภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Quick Response Code หมายถึงการตอบสนองที่รวดเร็ว รหัส QR เป็น barcode ประเภท barcode Matrix หน้าตาของเจ้า QR code ก็จะเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมที่มีโมดูลสีดำหรือจุดสี่เหลี่ยมที่จัดเรียงอยู่ในตารางสี่เหลี่ยมบนพื้นหลังสีขาวครับ ลักษณะพิเศษหรือคุณสมบัติของรหัส QR ก็คือ มันเป็น barcode 2 มิติ เนื่องจากสามารถเก็บข้อมูลได้ 2 ทิศทาง คือแนวตั้งและแนวนอน ซึ่ง barcode ธรรมดาที่มีสัญลักษณ์แบบแท่งนั้นจะมีเพียง 1 มิติเท่านั้น และเก็บข้อมูลที่แตกต่างกันได้ไม่เกิน 20 ตัวอักษร การเพิ่มแนวนอนเข้ามานี่เองทำให้รหัส QR code สามารถบรรจุข้อมูลเพิ่มขึ้นได้มาก คือบรรจุข้อมูลได้ 4,000 ตัวอักษร และ 7,000 ตัวเลข หรือมากกว่า barcode แบบ 1 มิติประมาณ 200 เท่า ส่วนการอ่านและการถอดรหัสนั้นที่นิยมใช้กันก็คือผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนแบบมีกล้องถ่ายรูปในตัว ซึ่งก็สามารถติดตั้งโปรแกรมถอดรหัสได้ง่ายๆด้วยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วนำไปสแกนได้ทันที barcode 2 มิติที่พัฒนาเพิ่มเติมจาก barcode 1 มิตินั้น ถูกนำไปใช้งานได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นด้านกระบวนการผลิตและขนส่งสินค้า การจัดสต็อกสินค้า ใช้ในนามบัตร บัตรเครดิต และที่เราเห็นกันมากที่สุดก็คือด้านการตลาดโฆษณาประชาสัมพันธ์นี่เอง เช่นหากเราต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้านั้นๆก็แค่เพียงใช้มือถือสแกน QR code ที่เราเห็นได้ตามนิตยสารหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆมันก็จะนำเราไปสู่เว็บเพจของผลิตภัณฑ์นั้นๆทันทีโดยที่ไม่ต้องพิมพ์หรือจำ URL ของเว็บไซต์ยาวๆ โอ้สนุกเลยสนุกเลยทีนี้มีเยอะเลย <laughs> มีเยอะเลย <laughs> ท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นวิวัฒนาการนะครับสำหรับการใช้ QR code ซึ่งเดี๋ยวนี้โอ้โหมันมีเยอะมากนะครับในการหาข้อมูลต่างๆเพียงแต่ว่าท่านผู้ชมจะต้องมีแบตเตอรี่ไว้สำหรับโทรศัพท์ท่าน มากหน่อยเท่านั้นเองนะครับหรือไม่ก็ อ่านหนังสือบ้างก็ได้นะครับ ใช้โทรศัพท์มือถือมากๆเดี๋ยวสายตาเสีย สร้างสมดุลนะครับและนี่ก็คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวรายการได้ครับเรามี QR code <laughs> แท็กทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับมีเสมอครับไปดูนะครับ Did you know ไปแล้วก่อนนะครับสวัสดีครับ เอาพี่ นี่นัดแล้วไม่มาพี่อามาช้าตอนจบแล้ว
Did you know คุณรู้หรือไม่